สวัสดีค่ะ เพจบ้านลำโพงนะคะ วันนี้จะมาแนะนำลำโพงอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด นั่นก็คือรุ่น EWA A หนึ่งศูนย์เก้า นะคะ โดยที่ ลำโพงตัวนี้นะคะ จะมี สาม ระบบการใช้งานก็คือ Bluetooth หนึ่ง คือ Bluetooth สอง คือสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลลิเมตร และฟังก์ชันที่ สาม ก็คือเป็น Micro เอส ดี นะคะ โดยที่ ตัวลำโพงเนี่ยจะทำจากวัสดุอลูมิเนียมนะคะ ซึ่ง ดูไม่กองแกงนะคะ โดยที่จะมีสายชาร์จมาให้ในตัวกล่องนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือ โดยที่เราจะมาดูปุ่มกันว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะคะ ที่ตัวลำโพงก็จะมีตัวเปิด เปิดตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีตัวเพิ่มเสียงลดเสียง มีตัวหยุดเพลง มีตัวรับสาย ตัวรับสายนี้ก็คือสามารถใช้เป็น speakerphone ได้นะคะ แล้วก็มีไมค์ในตัวของลำโพงด้วย ถ้าเกิดว่าจะเพิ่มเสียงลดเสียงให้กดค้างนะคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนสีเปลี่ยนเพลงให้ กดหนึ่งครั้งนะคะ เออเราลองมา ดูวิธีการใช้งานเลยนะคะ วิธีการใช้งานก็คือกดปุ่มเปิดเปิดเครื่องประมาณสองวินะคะ ก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเปิดเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ iPad กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาลองฟังเสียงของ ลำโพงตัวนี้กันดูนะคะ
อยากให้อยากเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ
เดี๋ยวลอง
ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ
ปรับเสียงเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่วันแรกเจอ
อันนี้คือเปิดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ
ก็เพ้อเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย จะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้ เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ
เดี๋ยวมาลองฟังอีกเพลงนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นแนวใสๆเสียงกังวานนะคะ
จดหมายตีตราจานาวามาจากแดนไกล ประเทศญี่ปุ่นแดนซามูไร เปิดอ่านแล้วใจพี่ร่วงลงดิน ข้อความเนื้อในแทบทำร้ายพี่ให้แด่ดิน
โดยสรุปของตัวลำโพง EWA A หนึ่งศูนย์เก้า นี้นะคะ ก็จะได้เสียงที่ครบ แล้วก็เสียงเบสที่แน่นนะคะ ด้วยดีไซน์ก็โอเคขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับคนที่ชอบลำโพงตัวเล็กๆ เสียงดีๆหน่อยนะคะ
ขายบริการ
แล้วก็พกพาได้สะดวกนะคะ
อยู่นานหลาย
แล้วก็มีสีสันให้เลือกอยู่ประมาณอยู่สี่สีนะคะ
ส่งเงิน
แล้วก็แพ็กเกจจิ้งสวยงาม
กลับมา แม่พ่อชาวนา
วันนี้เพจ
กลายเป็น
บ้านลำโพงขอ จบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ แล้วลองดูว่าตัวต่อไปจะเป็นการรีวิว
ชีวิตหลาย
หรือการแนะนำลำโพงตัวไหนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่